วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟ Bitcoin กันนะครับ ค่อนข้างสวยนะ time frame สี่ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้หล่อๆแล้วนะฮะ รวมถึง time frame สาม day ตอนนี้ชักเริ่มมีอาการอยากจะ cross กลับขึ้นมา หรือว่า full moon ที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสาม จะส่งผลให้พัมในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะ อย่างเช่นเคยนะ ก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ หากใครเป็นสายเทรดอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับเนื้อหาพิเศษต่างๆ กราฟพิเศษต่างๆ เราจะได้ไม่พลาดกราฟสวยๆนะครับ มันจะแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือใน Discord นะ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ในห้องแบ่งปันกราฟด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ crypto dot news slash member นะครับ สามารถได้เข้าไปคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆ เราจะได้ไม่ overtrade กันนั่นเองนะครับ รวมถึงเทคนิคในการเทรดต่างๆ สามารถที่จะเข้าไปดูใน Discord แล้วก็ในเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพียงทำตามขั้นตอนต่างๆในกลุ่มได้เลยนะครับ วิธีการเข้ากลุ่มก็ง่ายมากเลยนะครับ กดเข้าไปใน Discord หรือว่าจะทักมาใน ไลน์ ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอพาไปอัปเดตราคาตลาดคริปโตโดยรวมสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม Ethereum นะที่พัมขึ้นมาในช่วงช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าตัว Ether เองไม่ค่อยจะไปนะฮะแต่กลุ่มลูกๆ หรือว่ากลุ่มโปรเจกต์ที่ build สร้างอยู่บน Ethereum เนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับอยู่จะเป็นอ่า Lido นะครับนะ Uniswap นะครับนะ Pendle รวมถึงมี Ondo ด้วยนะครับนะที่พัมขึ้นมาตอนนี้ Ondo เป็น All Time High แล้วนะเดี๋ยวเราไปดู Ondo กันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับในช่วงนี้เนาะหลังจากที่ Ether Approve อี ที เอฟ มาแล้วเนี่ยนะครับนะก็ถือว่ามีกลุ่มตามนี้เลยนะที่พัมขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับกลุ่มที่แรงที่สุดเลยก็คือ อาร์ ดับเบิลยู เอ หรือ Real World Asset นั่นเองนะครับนะรองลงมาคือ แอล เอส ดี นะครับ Liquid Staking Derivative นะครับนะก็คือ Lido นั่นแหละนะฮะโอเคเราลงมาก็คือ Meme นะครับนะตอนนี้มี สาม ตัวนะครับที่แรงๆนะในช่วงนี้แล้วก็มี Metaverse นะหรือว่ากลุ่มเกมต่างๆนะครับนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับนะตัวที่ไม่ค่อยจะไปไหนอย่างเช่นเคยนะครับนะก็คือ แอล ทู นะครับ แอล ทู ไม่ค่อยจะไปไหนในช่วงช่วงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ Ondo นะครับที่เป็นผู้นำในด้านของ Real World Asset เนี่ย all time high เรียบร้อยนะครับนะก็ยังไงหาจังหวะย่อซื้อย่อซื้อเอาแล้วกันนะอย่าไปไล่อะไรนะครับนะผมว่ายังไง Sto สี่ชั่วโมงมีการย่ออยู่แล้วนะฮะหรือว่าใครใจร้อนหนึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวก็มีไหมเห็นอยู่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ อี ที เอฟ โฟร์ กันบ้างนะครับนะเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่า Grayscale ไม่ได้มีแรงเทอะไรแล้วนะครับนะศูนย์นะครับนะคือไม่เทนั่นแหละถือว่าโอเคนะครับนะเพราะว่าวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยมีการเทมาสองวันติดนะแต่ก็รอบนี้ยี่สิบสี่นิ่งๆทรงๆนะฮะไม่ได้เทอะไรก็ยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้วนั่นแหละนะในช่วงวันที่ยี่สิบสี่นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องรอลุ้นนะครับเพื่อนๆนะว่าเมื่อไหร่ Bitcoin จะ pump to the moon ได้สักทีนะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้ปัจจัยต่างๆเนี่ยในเรื่องของเม็ดเงิน flow ต่างๆมันมันโอเคกว่าก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะ Grayscale นั่นแหละเนาะที่ไม่ได้จะมีแรงเทอะไรรุนแรงเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับเริ่มที่จะเป็นบวกบ้างบางส่วนแล้วในตอนตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับ Bitcoin นะครับที่ Active สำหรับกระเป๋าวาฬในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าวาฬ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีการเก็บหรือว่ามีการซื้อ Bitcoin เร็วๆนี้เลยเนี่ยนะฮะโอ้โห spike ขึ้นมาอย่างโหดเลยนะครับนะก็คือเป็นขาขึ้นอย่างรุนแรง parabolic move มาตั้งแต่ในช่วงมีการ approve Spot Bitcoin อี ที เอฟ นั่นแหละในช่วงช่วงนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้โอ้โห peak ขึ้นมามากๆเป็น all time high แล้ว all time high อีกในตอนตอนนี้นะครับก็เห็นถึงในเรื่องของความต้องการของ address ที่แบบ ถือว่าถูก track เป็นวาฬแล้วกันนะเออในขณะนี้สูงมากๆนะครับนะซึ่งก็โอเคแหละนะฮะหลายๆคนค่อนข้าง panic นะครับโดยเฉพาะในช่วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมาราคาบิตคอยน์ไม่ไปไหนนะฮะหลายคนออกจากตลาดไปแล้วแต่ถ้าเราดูใครที่ยังอยู่ฮะ วาฬยังอยู่นะครับนะเป็นไปได้ไหมว่าวาฬต่างๆเหล่านี้ เขาจะคิดถูกนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟบิตคอยน์กันบ้างนะครับขอพับดูที่ชาร์ตสามวันกันก่อนนะครับนะชาร์ตสามวันตอนนี้ก็เกิดในเรื่องของ Hidden Bull Di เหมือนเดิมนะครับนะเรียกได้ว่า Hidden Bull Di ยังทำงานอยู่แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี นะจากเดิมที่เราได้คุยๆกันไปเนี่ยมาเริ่มบีบตัวเนาะตอนนี้บีบ ใกล้จะ cross แล้วนะครับคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะ cross ไปเลยนะครับถ้ามันขึ้นอยู่นะโอเคก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับแต่ถือว่าเริ่มมีสัญญาณที่ค่อนข้างสวยแล้วนะครับนะสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี ระดับสามวันนะครับนะแล้วก็ยังได้เห็น Hidden Bullish Divergence หล่อๆในตอนตอนนี้นะครับรวมถึงถ้าเราดูชาร์ต Day ในขณะนี้นะครับก็เลยดูว่า อาร์ เอส ไอ ที่เบรกเส้นกดมาก็ยังทำงานอยู่นะครับนะหรือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าไม่ได้แย่อะไรยังไม่ได้ว่าจะมีการย่อตัวของ อาร์ เอส ไอ จนกลับลงมาแบบที่หลายๆคนกลัวนะครับนะซึ่งตอนนี้ ดูเหมือนว่า อาร์ เอส ไอ ก็กำลังจะยกตัวยกตัวยก low ยก low สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเหมือนกับในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่านะครับนะเดือนสิงหานะครับหลังจากที่มีการเบรกขึ้นมาของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยหลังจากนั้นก็เป็นขาขึ้นของราคา Bitcoin นะครับขึ้นจาก สองหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไป สี่หมื่น นะฮะแล้วก็รอบตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อาร์ เอส ไอ เบรกปุ๊บราคาก็พัมขึ้นมานะครับนะขึ้นจาก สี่หมื่น ขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่น นะฮะรอบนี้ อาร์ เอส ไอ เบรกแล้วจะไปเท่าไหร่นะครับนะนี่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับรวมถึงนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะครับนะก็คือในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับนะหรือว่า Dollar Index ในตอนตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเราดู Dollar Index หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์เนี่ยที่มันมักจะ ผกผันกับราคา Bitcoin แล้วกันถ้าเราดูนะดอลลาร์แข็งเมื่อไหร่ Bitcoin ลงนะครับดอลลาร์อ่อนเมื่อไหร่ Bitcoin pump นะฮะดอลลาร์อ่อน Bitcoin pump ดอลลาร์แข็ง Bitcoin dump นะครับคือมันจะสวนทางกันเนาะซึ่งถ้าเราดู ดี เอ็กซ์ วาย ในขณะนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มที่กำลังจะเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับนะเรียกได้ว่าทำ low ใหม่ทำ low ใหม่ทำ low ใหม่นะครับนะก็ต้องรอดูว่าจะลงไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้า ดี เอ็กซ์ วาย ลง Bitcoin ก็มีแต้มต่อแล้วกันที่มีโอกาสจะขึ้นหลังจากนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราย่อยมาดูที่ time frame สี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับนะก็เกิด Hidden Bull Di เหมือนกับสามวันเลยนะครับนะตอนนี้ถือว่าใช้ได้หล่อๆเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ระดับสี่ชั่วโมงกำลังบีบตัวหล่อๆมาแล้วนะครับนะก็หวังว่าบีบตัวรอบนี้จะ cross กลับขึ้นไป แล้วก็ To the Moon ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แล้วกันนะต้องรอลุ้นนะว่าเสาร์อาทิตย์จะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ดีได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับเรามี full moon นะครับนะก็หวังว่า full moon รอบนี้จะพัมนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่า Hidden Bull Di สี่ชั่วโมง จะทำให้แฟนๆยิ้มได้หรือเปล่านะครับรวมถึงถ้าเราดูหนึ่งชั่วโมงเกิด Bullish Divergence เรียบร้อยแล้วโอ้โหช่วงนี้สัญญาณ Divergence มารัวๆนะครับนะทั้งสามวันทั้งสี่ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะฮะราคาทำโลใหม่เนาะแต่ในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ ยกโลแล้วนะฮะในตอนตอนนี้ก็หวังว่า Bullish Divergence หนึ่งชั่วโมงจะทำให้เราฟินได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ละกันนะครับแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงนะครับล่าสุดเห็น Nvidia All Time High เรียบร้อยนะครับนะทะลุ หนึ่งพัน แล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องรอจ้องในเรื่องของกลุ่ม Render หรือว่ากลุ่ม เอ ไอ ต่างๆนะครับนะที่ สำหรับตลาดคริปโตนะครับนะที่อาจจะ ไปหรือเปล่าผมคงจะตอบไม่ได้นะครับนะแต่ก็โอเคช่วงที่ผ่านมาราคานิ่งๆพอสมควรตอนนี้ Nvidia All Time High แล้วกลุ่ม เอ ไอ ตลาดคริปโตจะว่ายังไง รอลุ้นจับจ้องให้ดีนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหากใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord ลิงก์อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้ามาดูกราฟต่างๆกันได้นะครับเพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นหรือว่าใครที่เป็นสายเทรดอยู่แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาแจมเข้ามาดูกันได้ฟรีนะฮะลองดูดิวในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับรวมถึงใครที่ต้องการสั่งซื้อ อีบุ๊กรวมสูตรเทรด Bitcoin นะครับอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆสามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษกราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับตกเฉลี่ยวันละสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บอย่าลืมนะครับเข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆดูกราฟต่างๆจะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญเพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับรวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆใส่เอาไว้ให้นะครับซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับหากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คนที่สมัครมาเกินสองปีแล้วนะครับอย่าลืมทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ดอก เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ